วันนี้จะพาพี่น้องไปเยี่ยมชม เส้นทางที่จะไป เถียงนามือปราบจอนนี่นะครับ หลังจากที่เราเข้าเขตพื้นที่ หลังจาก
โอ้ยรถเด้อนั่น
ที่เราเข้า
พุ่น
เขต
โอเค โอ้ยมาประมาทเดียวเลย
เข้าเขตอุบลราชธานี
อืม
เริ่มต้นที่ เส้นทางสองหนึ่งเจ็ด นะครับจากวารินชำราบ
นี่เลยไปเกาะอะไรเองลูก
ด้วยถนนสถิตนิมานการ ถนนสถิตนิมานการหมายเลขสองหนึ่งเจ็ด จากวารินชำราบถึง ด่านช่องเม็ก
โอ้
นี่ครับซ้ายมือจะเป็นวัดภูเขาแก้ว ครับ เข้ามา เข้าตัวเมืองพิบูลมังสาหารครับ
รถแห่งหลายบัดนี้
เข้าตัวเมืองพิบูลมังสาหาร ครับ ซ้ายมือจะเป็นบิ๊กซีครับ บิ๊กซี ขวามือของ ตรงข้ามบิ๊กซีจะเป็น ธกส ธนาคารธกสครับ ครับเข้ามาเรื่อยๆ
โอ้ยรถ
ตัวเมืองจะเป็นถนนสี่เลนครับสองหนึ่งเจ็ดเป็นถนนสี่เลน
โอ้ย
ครับ ไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยพ่อจะกันไปเลย
ระยะทาง
รถตั้งหนาบัดนี้ อืม
ครับนี่แหละครับ
โอ้
ผ่านมา ถึง สัญญาณสี่แยก สัญญาณจราจรนะครับสี่แยกไฟแดง สัญญาณสี่แยกไฟแดง สัญญาณจราจรสามแยกตรงนี้แหละครับ หลักกมที่ สี่สิบสองครับกมที่สี่สิบสอง ถ้าเลี้ยวขวาจะไปช่องเม็ก ไปอำเภอสิรินธรครับเลี้ยวขวาไปอำเภอสิรินธร ไปอำเภอบุญทลิก เราเลี้ยวซ้ายมาครับเลี้ยวซ้ายมา จะไปทุ่งนา มือปราบจอนนี่เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายมา ตามถนน
รถสิฮอดหน้า
ถนนวิภาควิยากร ขวามือนี่เป็นโรงเรียนเทศบาลสองครับ
จอดซะมันสิลง
ขวามือเทศบาลสอง
มันจะใส่เดียวเลี้ยวซ้าย
ครับ ถึงแยกแล้วก็เป็นธนาคารออมสินครับ
โอ้โอ้โอ้
ซ้ายมืออยู่ธนาคารออมสิน ครับธนาคารออมสินก็ตรงไปเลยครับ ตรงมาเรื่อยๆ ข้างขวามือ
โอ้ โอ้โอ้
จะเป็นโรงเรียน
โอ้โอ้โอ้รถ
วิภาควิยากร ครับวิภาควิทยากร
อืม
ครับ
อืม
ตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆ
อ๋อรถป้ายแดง
นี่ครับสภาพเมืองเก่าชายแดน ถนนจะแคบครับ
ป้ายแดง
เมืองเก่าชายแดนถนนจะแคบ มีสองเลน วิ่งสวนทางไปกลับ นะ ตรงไปเรื่อยๆรถติดครับ
จอดบ่ได้บ่
ทุกวันนี้รถเยอะ <laughs> รถเยอะ
จอดบ่ได้
ตรงมาเรื่อยๆ
จอดท้ายบ่ได้บ่ โอ้ยเดี๋ยว โอ้โอ้
นี่ครับ บ้านเก่าเมืองเดิมของพิบูลมังสาหาร ครับ นะครับผ่านมา
โอ้
เราจะข้ามสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูล ครับแม่น้ำมูลสะพานตรงนี้แหละครับ
โอ้ จำบ่ขาย
ข้ามสะพาน
ได้เก่าหอดไม้ปลายทางเลย
ผ่าน แม่น้ำมูล ไปเรื่อยๆครับ สะพาน ข้ามแม่น้ำมูล ให้ตรงไปเลยนะครับ ลงสะพานมาก็ให้ตรงไปเลย ครับตรงไป ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่จะไปอำเภอตาลสุม ถ้าเลี้ยวขวาไปอำเภอโค้งเกียม
โอ้โอ้โอ้
ครับ
อืม
เราไป ทุ่งนามือปราบตามถนนเส้น ถนน ทางหลวงทางหลวงชนบท สี่ศูนย์สามศูนย์ ครับ สี่ศูนย์สามศูนย์ ตรงมาเลย
เอาทางโค้งบัดนี้
ครับตรงมา มาถึงตรงนี้มันจะเป็นสามแยกครับ สามแยก แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย เส้นทางไปอำเภอศรีเมืองใหม่ ครับ เส้นทางพิบูลศรีเมืองใหม่
โอ้ยแม่แม่แม่ไป
จากนี้ไปก็หกกิโลครับถึงทุ่งนามือปราบ ลงสะพานมา ถึงทุ่งนามือปราบแค่หกกิโลเมตรครับ ตามถนน ทางหลวงชนบทเส้น สี่ศูนย์สามศูนย์ ครับ เส้นทางไประหว่างอำเภอพิบูลมังสาหาร ไปอำเภอศรีเมืองใหม่ ครับ เป็นถนน ลาดยางครับ ถนนลาดยาง ถนนลาดยาง สองเลนครับไปกับรถวิ่งสวนกันไปกลับครับ แต่ก็มาสะดวกสบายครับ
โอ้สิบ่จับมาไหลเลย แม่แม่เลยบัดนี้
ตอนนี้เมียนั่งอยู่ข้างๆก็บ่นไปด้วยครับ
จอดให้ข่อยลงนะคันสิถ่าย
บ่นตลอดทาง เป็นนัก นั่งไม่ <laughs> เลย
ให้อัน
บ่นตลอด
จอดให้แน่คันสิถ่ายไปจังซี่นะบ่ไหวแล้ว บ่เอาแล้ว
ถ่ายเส้นทางให้ได้ดูกันครับ
บ่เอาแล้ว
<laughs> นี่แหละครับหน้าแล้งนี่แล้งจริงๆครับอีสานบ้านเรา
ได้ล้านหนึงข่อยก็บ่เอาดอกคันสิมาถ่ายในรถจังซี่
<laughs>
มันต่ำห้อมเป็นสิตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เบิ่งแต่กล่องบ่ได้เบิ่งถนนเลย หลาย โอ้ย โอ้ย ทางโค้ง โอ้ยโอ้ย โอ้ย จอดท้ายมันแล้วเด้ออย่าไปจับมือเดียวเขาศอกหันเด้อ รถเขาก็มาสวนมากันแล้ว
นี่ครับมาถึงแล้ว
สิได้ย่างเอาแล้วเนาะนี่
ถึงแล้วครับถึงแล้วทุ่งนามือปราบ จอนนี่อินดี้ อ้อมกอดแห่งบ้านนา ครับ อ้อมกอดแห่งบ้านนา ครับ จอนนี่ฟาร์มสเตย์ จอนนี่ คอฟฟี่ช็อป ครับเสร็จแล้วจะเปิด
โอ้ยโอ้ยรถ
ที่กินที่เที่ยวที่เดียวกัน ทุ่งนามือปราบจอนนี่ครับ เอาไว้ ถ้าท่านเดินทางมาก็จะเห็นแบบนี้แหละครับมาถึงทุ่งนามือปราบตามนี้นะครับขอบคุณครับ